สิ่งที่เราต้องทำในแต่ละวันเพื่อเติบโตมีอะไรบ้าง และไม่ควรพลาด ไม่งั้นเราจะติดด่านและไปต่อไม่ได้ สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Dragon Raja ReRise สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto farm และไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกขึ้น UgPhone จะเป็นแอปพลิเคชันบนระบบคลาวด์เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันก็จะเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อม ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ก็จะสามารถช่วยตรงนี้ได้มากๆเลย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น เอ็ม วี พี นะครับ แต่สเปคสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆสามเท่า เอ็ม วี พี จะแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ได้ดีกว่าและสบายกว่า ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยครับ สำหรับสิ่งที่ต้องทำในแต่ละวันถ้าจะเอาแบบง่ายหน่อยนะครับ ให้เราเข้ามาที่คฤหาสน์ก่อน เราสามารถทำการอัปเกรดคฤหาสน์ของเราได้ โดยก็จะมีหลากหลายเมนู แต่ให้เน้นไปทางนี้ก่อนนะครับ ตกปลา เราควรที่ต้องตกปลาให้หมดจำนวนรอบ โดยรอบในการตกปลานะครับก็จะเพิ่มขึ้นในทุกๆชั่วโมง อันนี้พยายามให้เวลา reset ตลอดนะครับ การตกปลาเราจะได้รับทั้งเงิน ได้รับทั้งปลาเก็บสมุด เวลานั้นถ้ามีปลาตรงตามเงื่อนไขของเขาก็สามารถมารับเพชรจากตรงนี้ได้ และยังอัปเกรดความก้าวหน้าในการรวบรวมได้ด้วยนะครับ ส่วนถัดมาเราเนี่ยสามารถทำการไปดูบ้านเพื่อนได้ ในกรณีที่เราอยากจะได้ชิปตัวละครต่างๆ เพื่อเอามาอัปเกรดความสามารถหรืออัพดาวเราก็ไปทำการคุยกับตัวละครนั้นๆ แต่เราต้องมีตัวละครก่อนนะครับ เป็นการเยี่ยมชมคู่หู เราจะได้รับชิปเศษมาเนี่ยก็คุยไปปุ๊บได้เศษไม่พอ เรายังได้รับแต้มมิตรภาพเอามาซื้อของเลือกให้ดีนะครับว่าเราจะคุยกับตัวละครตัวไหน แต่ยังไงเราก็ต้องคุยให้ครบวันละสามครั้ง หรือก็คือเราจะได้เก้าชิปเศษจากตรงนี้แบบฟรีๆ ถัดมาเนี่ยเขาก็จะมีโบนัสผู้บุกรุก อันเนี้ยพยายามเลือกหาสีฟ้าก่อนนะครับ เราต้องไปทำการกำจัด monster ให้กับเพื่อนแบบนี้นะครับ สีฟ้าเราก็จะได้รับไอเทมโบนัส โดยวันหนึ่งเราจะสามารถสู้ได้ถึง สิบ ครั้ง พยายามเลือกตีสีฟ้าเข้าไว้ก่อน ไอเทมโบนัสจะทำให้เราสามารถอัพระดับค่าบุพเพหรือมิตรภาพของตัวละครของเราได้นะครับ เราก็จะอัปเกรดระดับเลเวลโดยรวมจากตรงนี้ เพื่อที่จะได้รับค่า status แบบเยอะมากโดยรวมนะ เราก็พยายามสู้เข้าไว้ เพราะเป็น monster ระดับไม่สูงมากสู้ง่ายมาก แต่ให้เน้นสีฟ้าเข้าไว้วันละสิบภารกิจ และยังมีในส่วนของโบนัสช่วยเหลือ หรือเราจะกดตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้าคนไหนมีเขาก็จะมีขึ้นแบบนี้เราก็กดไป ควรที่ต้องทำการช่วยเหลือวันละห้าครั้ง เพราะแต้มค่ามิตรภาพเราสามารถไปซื้อของได้ ไม่ว่าจะเป็นจดหมายบุพเพ เพื่อเอาไว้อัปเกรดค่ามิตรภาพให้มีระดับสูงมากขึ้น แล้วก็ของอื่นๆ และภายในคฤหาสน์เวลาเรากลับมาหน้าของเราใช่ไหมเราก็พยายามกดคุยกับคู่หูของเรานะครับ แบบนี้เพื่อรับโบนัสจะเดินเข้าไปคุย เดินเข้าไปใกล้ หรือจะมากดรับจากตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน พักผ่อนแล้วให้เราเนี่ยไปทำการร่วมเดินทางเลือกคู่หูที่เราจะส่งคำเชิญนะครับแล้วก็ทำการพูดคุยเขาก็จะมีเนื้อเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับอันนี้ข้ามได้แล้วก็กดถ่ายรูปได้ด้วยก็จะสำเร็จเสร็จสิ้นเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นภารกิจนะครับเราต้องกดรับรับแล้วทำอะไรได้เราจะได้รับชิปมังกรมาเอาไว้เปิดห้องฝึกฝนก็ได้หรือเราจะมาอัพเลเวลระดับคฤหาสน์ก็ได้ยิ่งเราอัพคฤหาสน์ให้มีระดับสูงขึ้นเห็นไหมครับก็จะปลดล็อกเมนูต่างๆยังไงเป็นภารกิจที่เราต้องทำต่อมาก็คือการไล่ทำภารกิจประจำวันอันนี้เราควรที่ต้องทำให้หมดเพราะมันจะมีบางภารกิจนะครับที่เราจะได้รับ อี พี ฝึกฝนเอาไว้อัปเกรดยศยศจะเป็นการเพิ่มขั้นทำให้เราเนี่ยสามารถอัปเกรดเลเวลของตัวละครได้มากยิ่งขึ้นแต่ อี พี พวกนี้เราจะได้รับจากชมรมแปรธาตุเนี่ยฮะก็จะมีรางวัลเราอาจจะเลือกพื้นที่ Matrix แบบนี้ก็ยืนยันกันเข้าร่วมได้นะครับหรือจะสร้าง Matrix เองยิ่งพื้นที่มีระดับสูงการฝึกฝนของเราก็จะยิ่งได้เยอะมากขึ้นพยายามเลือก Matrix ให้ดีนะครับเขาจะมีโบนัสอยู่ตรงนี้มีผลต่อการเล่นนะครับต่อมาก็จะเป็นมอบหมาย Academy อันเนี้ยเขาจะมี quest ภารกิจให้เราทำนะครับถ้าใครยังไม่มีใบในการทำ quest เราก็ไปเลือกซื้อจากสนามประลองตรงนี้นะครับโดยต้องใช้แต้มสนามประลองในการซื้อเชียร์ให้ซื้อเลยก็คือจะมีหนังสือมอบหมายสีดำนะครับตรงนี้เป็นกล่องนะเราก็ทำการซื้อแล้วก็ไปซื้อหนังสือมอบหมายแบบ silver นะครับก็ใช้แต้มเยอะหน่อยในการซื้อแต่แน่นอนเราจะได้ อี พี มาเราก็พยายามทำ quest จากตรงนี้นะครับเห็นไหมจะได้ อี พี ฝึกฝนและก็จะสำเร็จเสร็จสิ้นภารกิจประจำวันด้วยการที่เราได้ อี พี มาก็สามารถมาอัปเกรดยศตรงนี้นะครับยิ่งยศถึงขั้นตามที่เขากำหนดก็จะเข้าสู่ยศใหม่แล้วก็จะมีใบรับรองอันนี้เราอาจจะต้องมีแต้ม arena ในการซื้อเพื่อมาอัปเกรดแต่เดี๋ยวผมขอไปรับ อี พี ก่อนนะครับจากตรงนี้เนี่ยหลังจากที่เราทำภารกิจเสร็จสิ้นเรียบร้อยก็จะมีพวกแต้มของรางวัลรางวัลคะแนนแล้วก็เอามาอัพยศปุ๊บเลื่อนขั้นปึ๊บก็จะปลดล็อกเมนูให้มากยิ่งขึ้นยิ่งปลดระบบเยอะพลังก็จะยิ่งเยอะโดยส่วนมากก็เลยต้องเน้นไปทางยศไม่ว่าจะเป็นการเก็บ อี พี หรือหาค่าประสบการณ์ต่อมานะครับให้เราเข้ามาที่ทีมเล็กของเราเลือกในส่วนของการสร้างค่ายกลแล้วก็อาวุธวิเศษเราอาจจะต้องหาวิจัยเทคโนโลยีจะซื้อได้ด้วยหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น Academy ฝึกฝนคฤหาสน์หรูหราหรือสมาคมร้านค้าอันนี้เราก็ควรที่ต้องซื้อไว้โดยส่วนมากร้านไหนซื้อได้ก็ซื้อหรือจะใช้เพชรซื้อเอาก็ได้เมื่อเราวิจัยสูงขึ้นโอกาสการออกอาวุธวิเศษที่มีระดับสูงขึ้นก็จะเยอะขึ้นนะครับเพราะว่าเราต้องมาทำการเปิดกล่องแล้วก็เอามาแทนที่อาวุธวิเศษพวกนี้เขาจะเป็นโบนัสเสริมที่เราจะได้ทั้งความเร็วพลังโจมตีป้องกันและก็ เอส พี เราสามารถเปิดหีบเพื่อเก็บเลเวลไปเรื่อยๆก่อนได้นะครับโดยก็ติ๊กไปเลยแบบนี้ถ้าอันไหนไม่ได้ใช้เราก็กดทำการแยกเปิดเยอะๆเลเวลหีบก็จะสูงขึ้นพลังก็จะมีผลโดยรวมนะครับเพราะพวกนี้เขาจะมีระดับเลเวลสำหรับเลเวลหีบที่เราไปถึงนะและเราต้องเลือกค่า status เอาว่าเราต้องการค่า status แบบไหนอะไรยังไง เน้นความเร็วด้วยหรือเปล่าแบบนี้นะครับเนี่ยพลังก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น มองดูอาจจะไม่เยอะนะครับแต่ถ้าเลเวลสูงแล้วโดยรวมแล้วมันเยอะมาก ในเรื่องระดับสีตอนแรกไม่ต้องไปสนมากก็ได้ครับเพราะยังไงเราก็ต้องเก็บเลเวลไปก่อนอ่ะอย่างนี้สีฟ้าเห็นไหมค่า status ก็จะสูงกว่าเพราะมันขึ้นอยู่กับระดับเลเวลนั่นเอง ก็พยายามมาเปิดหีบไว้ต่อมานะครับให้เราเข้ามาที่นี่เบอร์ลุงอันเนี้ยเขาจะให้เราทำการท้าสู้เหมือนเราตะลุยหอครับผ่านด่านไปเรื่อยๆโดยในการสู้แบบนี้เราจะได้รับอะไหล่และอัลลอยผสมเอาไว้สร้างอุปกรณ์พยายามผ่านด่านไปให้ไกลเข้าไว้ถ้าเราติดด่านแล้วเราก็กดสำเร็จด่วนได้แต่ก็ควรที่ต้องซื้อรอบให้หมดนะครับตรงนี้หลังจากที่เรามีไอเทมเราก็กดเข้าทีมเล็กเลือกในส่วนของตัวละครของเราได้เลยว่าเราจะเน้นอัพอุปกรณ์อันไหนก่อนเพราะเราต้องยกระดับดาวนะครับเพื่อเพิ่มพลังเนี่ยก็กดทำการสร้างไปอัปเกรดดาวของอุปกรณ์จากนั้นนะครับก็ไปทำการเสริมพลังตรงนี้จะใช้ทองเยอะหน่อยเราอาจจะต้องหาทองเพิ่มเติมด้วยแล้วก็ไปทำการกันอันนี้ก็คือทำการตีบวกนั่นเองนะครับโดยส่วนมากแล้วหลังจากที่เราสร้างมาระดับหนึ่งก็จะกันได้ทีละสองบวกสองบวกต้องหาของนะครับมากันเพราะพลังจะเพิ่มขึ้นจากตรงนี้แหละเยอะมากๆหรือเราจะเลือกแค่เน้นเอาค่า status หลักก่อนก็ได้นะครับถ้าในกรณีที่อะไหล่ไม่เพียงพออย่างตัวโจมตีเราก็เน้นถุงมือตัวป้องกันเราก็เน้นหมวกกับชุดเกราะอะไรแบบนั้นต่อมานั่นก็คือสมาคมนะครับเขาก็จะมีสั่งมอบหมายงานอันนี้เราสามารถทำการสั่งการเพื่อได้รับแต้มได้จะกดเลือกแบบคลิกเดียวก็ได้นะครับจะมีเวลาสั่งการอยู่หกชั่วโมงสี่ชั่วโมงสองชั่วโมงขึ้นอยู่กับระดับของภารกิจเราต้องส่งตัวละครตรงตามเงื่อนไขและยังสามารถ refresh ภารกิจพวกนี้ได้ด้วยนะครับเพื่อภารกิจไม่ถูกใจไม่ได้ของตามที่เราต้องการแล้วก็กด reset เพื่อเพิ่มยกระดับเพื่อให้เป็นระดับที่สูงขึ้นแบบนี้แต่นี่จะใช้เพชรเยอะหน่อยนะครับก็ขึ้นอยู่กับเราเลยว่าเราจะ reset หรือเปล่าหรือว่าจะเน้นหาแค่ของตามที่เราต้องการก็พอหรือเราจะใส่ภารกิจระดับ A อย่างเดียวก็ได้นะแล้วก็ยังขอความช่วยเหลือเพื่อลดระยะเวลาได้ด้วยนะครับต่อมาก็จะเป็นห้องโถงอันนี้เราก็ทำการกดไลค์เพื่อได้รับแต้มแล้วก็จะมีเทพ SAKURA นะครับเราต้องรดน้ำอย่างน้อยวันละสามครั้งของฟรีนะเพราะยิ่งรดน้ำเยอะเราจะได้รับตั๋วโดยรวมจะมีผลอาจจะต้องหาสมาคมที่เล่นกันจริงๆจังๆกันสักหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีพวกบอสตามช่วงเวลากิจกรรมอันนี้เราสามารถทำการโจมตีเพื่อรับของได้จากนั้นนะครับให้เราไปทำการฝึกฝน arena ต่อสู้ไต่ระดับสู้อย่างน้อยห้าครั้งยิ่งถ้าเราสู้ชนะก็จะดีนะครับเพราะว่าเราจะได้รับแต้มชื่อเสียงหนึ่งร้อยแต่ถ้าสู้แพ้เนี่ยแต้มของเราก็จะน้อยลงเป็นปกติเนี่ยครับสู้แบบห้าครั้งได้เลยสู้สำเร็จก็จะได้รับของที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับจะไป cover เงื่อนไขการสำเร็จภารกิจรายวันและยังมีเราต้องให้ของขวัญกับตัวละครพวกนี้ด้วยเพื่อเพิ่มบุพเพหรือหัวใจนะครับความชอบอย่างที่เกิดเราต้องเน้นภารกิจประจำวันก่อนส่วนที่เหลือก็สำคัญไม่แพ้กันนั่นก็คือเราต้องบริหาร stamina ให้ดีนะครับเขาจะมีเมนูด้านล่างจากตรงนี้อย่างเช่นคู่มือเข้าเรียนอันนี้เราก็ควรที่ต้องทำเพราะว่าเราจะได้รับตั๋วเยอะแบบมากๆเลยนะครับเนี่ยเขาจะมีการเรียนรู้ หลายๆอย่าง และ Academy ฝึกฝน อันนี้ให้เราท้าสู้เป็นบททดสอบอยู่แล้ว ยิ่งถ้าเราสามารถสู้ไปได้ไกล จะได้รับของมาเรื่อยๆ สู้ไปเรื่อยๆ สู้ไปเรื่อยๆ จนหมดจำนวนรอบนะครับ แล้วก็จะมีฝึกฝนกลยุทธ์ อันเนี้ยเราจะได้พวก อี พี ได้รับแต้มฝึกฝน ก็พยายามสู้ไปในระดับที่สูงเข้าไว้ จะมีผลกับของรางวัล อีกทั้งถ้า อี พี ของตัวละครของเราไม่พอนะครับ ก็ซื้อได้เพื่อมาอัปเกรดเนาะเนี่ยครับ สู้ไปได้เลย สู้จนกว่าเราจะแพ้ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องราวนะครับของอดีตคู่หู เราอาจจะต้องไปดูเรื่องราวของตัวละครนั้นๆ เพื่อได้รับเพชร แล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นแล้วก็คือพยายามดันด่านให้สูงเข้าไว้ แล้วไปใช้พลังงานในการอัปเกรดเลื่อนขั้นตัวละคร เขาจะมีฝึกฝนเลื่อนขั้น เนี่ยเราต้องไปลงด่านซ้ำๆนะครับ เพื่อมาอัปเกรดโดยการใช้ stamina แล้วก็ซื้อพลังงานนะครับให้ครบทุกรอบในแต่ละวันตามรอบที่เราสามารถซื้อได้ แล้วก็มาตรงนี้เลยครับ กวาดล้างกวาดล้าง stamina เห็นไหมเพื่อที่เราจะอัปเกรดขั้นของตัวละครนะครับ ถ้าถามว่าจำเป็นไหมจำเป็น ไม่งั้นเดี๋ยวเราก็ต้องติดด่านอีก เราก็จะไปต่อไม่ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราไปถึงขั้นไหนๆเลือกตัวละครที่เป็น damage ก่อนก็ได้ครับ ค่อยไปเลือกแท้งแล้ว sup ทีหลัง เพราะตัวละครต้องยืนให้ได้ก่อน เราจะได้ตอบโต้ ส่วนที่เหลือจะเป็นพวกกิจกรรมนะครับที่เราควรจะต้องเล่นในแต่ละวันอยู่แล้ว ไปเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย ถ้าถามว่ามีอะไรให้เล่นทั้งวันไหมก็มีอยู่นะ กดไปกดมานะครับ สู้ไปสู้มาแล้วก็กิจกรรมจำกัดเวลาจากตรงนี้ ซึ่งเขาก็จะปลดล็อกตามช่วงเวลา เราอาจจะต้องมาสมัครแล้วก็ทำการเล่นอีกทีหนึ่งโดยหลักๆก็จะมีประมาณนี้ แต่ส่วนมากแล้วจะเป็นการกดไปกดมากดไปกดมาทำซ้ำหลายๆอย่าง เพื่อที่เราจะไม่ได้พลาด ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อย เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชม ยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยนะครับ เจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับบ๊ายบายไปแล้วครับ